And when I'm back in Chicago.
กับวันนี้นะครับ ช่วงเวลาหนาวๆเดี๋ยวเรามาทำ เบาๆ อืม เพราะ
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป
อ่ะมา เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ราดไปเลยแน่นๆ มาจัดปากอีกคำ
Okay.
หมูนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ
Wow.
มา ช่ำเลยยอด
แล้วมาพบกันที่ LungSam Official TV
Okay.
และอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ กดเลย รีบกดเลย